สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนสมองสุบอลครับ มื้อนี้ผมอนันต์ออนทัวร์ กะพาพ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงเลยครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวคู่ต้นครับ บ้านหนองคูล่องตำบลลำค้อมอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นครับเดินทางจากเมืองพ้นมาแว้งหน่อยนะพี่น้องนี่ครับ มีหลายคู่หลายคู่หลายโตมันจะเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ งัวขาวงัวแดงมีให้เบิ่งหมดครับพี่น้องราคาสิเป็นจังได สิมีโตต้องตาถือใจพี่น้องเนี่ยบ่ ขันมีกะ เบอร์โทรศัพท์ด้วยครับเด้อเบอร์โทรศัพท์คุณต้นผมขึ้นไปให้อยู่นี่แหละครับพี่น้องโทรมาต่อรองกันได้นะครับเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผู้ต้นครับ
ครับสวัสดีครับไอ้นนท์ทั่วครับสวัสดีแฟนคลับแฟนเพจครับผมมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับผมครูต้นครับห่างหายกันไปโดนครับผมติดภารกิจ ครับผมจะได้กลับคืนมาหางัวหาหยังมาให้พ่อพี่น้องคือเก่าครับผม ครับ
ครับมื้อนี้
มื้อนี้
เห็นกันอยู่หลายโต
เห็นอยู่หลายโตครับเทิง
ก็สิพาไล่เบิ่ง
มี ครับสิพาอะไรเบิ่งเทิงหมู่เขาเพิ่นจองแล้วก็สิมีแน่ครับแล้วก็สิมีแม่ลูกครับราคา10,000 กว่าบาทครับแม่ท้องราคา10,000 กว่าบาทก็มีครับ ครับผม
เฮาไล่จากตัวใดก่อนเนาะ
เฮาอะไรจากเอาแม่นี่เลยก็ได้ครับ
เอาแม่เห็นอยู่นี่เนาะ
แม่เห็นแม่ใหญ่เลยนี่ครับ
ครับเอาแม่ใหญ่กว่าหมู่นะครับแม่นี่
ครับ
ใหญ่สูงหนา
ใหญ่สูงหนาแดงครับ
ติดกระทบ
ติดกระทบน้อยๆเดียวครับ
สีแดงจึงครึ่ง
ครับผม
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับ
เป็นงัวท้องคือจังไดครับนี่
งัวทองครับไอ้
ท้องกับพ่อใดเนาะ
งัวทองอันนี้มันบ่ได้ใบมากครับ
ก็ให้ท้องมันบ้านแล้วเนาะ
ทองบ้านๆครับผมแต่ว่าเพิ่
ความสูง
นก็ว่าทองหลอดอยู่แต่ว่าเห็นบ่ได้ใบเนาะ
บัดนี้ความสูงเขาวัดเบิ่งเด้
ความสูงประมาณ100พุ่นละครับ140กว่าๆครับ
นี่จะได้ก็เห็น140ขึ้น
140ขึ้นอยู่แล้วครับ40กว่าๆครับผม
นี่ครับ ติดกระทบจักหน่อยนิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับผมครับผม
หัวพอหัวมันตุน
หัวตูนแต่ว่าเครื่องดำเครื่องอย่างเงี้ยหลาดแมนมีเบิดครับ
เครื่องดำดี
เครื่องดำดีครับ
โพนดีนะครับนี่โพนดี
โพนดีโพนดีครับ
นมก็ถือว่าเลี้ยวเขาท่า
แม่นครับผมครับผม
คอขาดำเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ครับผม เพิ่นได้ลูกมาตัวที่2ตัวที่3นี่มีมากนี่แหละครับ
ตัวที่3ก็เป็นรุ่นกันเพศเนาะ
ครับผม
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 38,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง
กินหญ้าดีครับ
38,000 ประเภทกินนานี่ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับ 38,000 ครับ
นี่ครับกินนาดีอยู่แล้วครับนี่
ครับผม
นี่ครับนี่ ป๊าดตั้งใจอกตั้งใจเล่มหยาครับเนาะ
ครับเล่มหญ้าดี
น้ำโตเง่าสูงนะพี่น้องแดงจึงครึ่งติดเครื่องมาเต็ม
ครับผม ติดเครื่องมาเต็มครับ
เครื่องดำล่ามครับค้นหางบริใหญ่บริอวบพอดีพอดี
ครับ
เครื่องดำล่ามเลิกเล็บนี่สภาพดีเอาเบอร์นี่เบอร์หนึ่งได้พี่น้องเด้อ
ครับผม ครับเบอร์หนึ่งครับราคา ท้อง5 เดือนครับ
ท้องนี่รับประกันกันอยู่5 เดือน
ท้องประกันท้อง5 เดือนครับผม
นี่พี่น้องรับประกันท้อง5 เดือนนะครับเด้อ
ครับผม
ราคาดีก็โทรทักมาเนาะ
ครับผมครับผมแม่ลูกสักก็ไม่ต้องใครอ่านทายยาก
เนาะ ครับเอาหมูแม่ลูกนี่ก่อนเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่2นะพี่น้องเด้อบัดนี้
ครับ
มาเบิ่งหมูแม่ลูกก่อนครับเพราะมันลูกสีเลียนไปทุกที
ครับผม ลูกเสรียนเป็นตัวทีบครับผม
ครับแม่ลูกลูกแม่ครับเบอร์ที่ 2ครับ
ลูก แม่ที่2ครับ
แม่นี่กับงัวไทยเฮานี่เนาะ
งัวไทยเฮานี่แหละครับ แต่ว่าก็สิสูง120ปลาย30อยู่
สูงเขามา120กว่าไปสิชน103เนาะ
แมนครับผม
แม่เพิ่นน่ะ
แมนครับ
แม่สีขาวครับแต่ว่าลูกแดงดีดี
แม่สีขาวลูกแดงครับเป็นสัตว์เอาได้ครับเนี่ย
ลูกติดฮอตบนตัวนี้
แม่โบลูกติดฮอดโบดครับลูกตัวแม่ครับ
เครื่องลูกดำเครื่องแม่อม
ครับผม ทรงลูกดี
พอเล็บโอ้บือลึงเห็นอยู่ด้วยครับแม่เพิ่นน่ะ
แมนครับ
บือลึงเห็น นี่ครับนี่งัวไทยบ้านเฮาพี่น้องกินง่ายบายง่ายจับง่าย
ครับผม
ปัญหาน้อยครับ
ครับผม
คืองัวไทยครับ นี่คันพี่น้องเบิ่งอยู่เห็นแล้วอยากได้ก็โทรต่อเอา
ครับสำหรับคนงบหน่อยครับ
สำหรับผู้ไทยบ้านเฮาผู้งบบ่หลายเนาะ
ครับผม
ราคาเด้ครับ
ราคาเปิดที่ไว้ที่ 24,500 บาทครับ
24,500 บาท
ครับ 24,000ครับ
นี่พี่น้อง
เอาไปทับเอาอีกครับเพราะว่าส่งลูกให้ลูกสีแดงแล้วลูกงามงาม
ก็ถือว่าเข็นอยู่นี่ก็ให้ลูกให้แน่เนาะ
ให้ลูกให้แน่ครับผมขาดแค่น้ำเลี้ยงก็ซื้อ
ขันน้ำเลี้ยงดีๆก็สิโก้ของเพิ่นอยู่เด้นี่
ครับโกอยู่ครับ
นี่ครับ
24,500 บาทครับผมต่อรองได้ส่งฟรีให้อีก
ส่งฟ
ทั่วภาคอีสานครับ
รีสภาอีสาน
ฟรีทั่วภาคอีสานครับแบบนั้นครับ
โอ้พี่น้อง
เลี้ยมหยาดีครับไม่ต้องห่วงครับ
พี่สภาอีสานคันกินยาดี
ครับผม กินหยาดีครับข้าวเดียวกับอ้วน
จังซี่ ก็เป็นตาอยากได้ดีเนาะ
แมนครับเอาไปปล่อยไว้ยุ่นหัวไหลไปหน้าครับผม
เล่มยาดีเล่มยาดีพี่น้อง
เลี้ยมหยาดีครับผม
นี่ เบอร์ที่3
เบอร์ที่3ครับ
ประเภทแม่ลูกลูกภูครับวันนี้
แม่ลูกลูกภูครับ
ซื้อ2ใน3
ซื้อ2ได้3ครับไอ้
แม่ท้องจักเดือนแล้วครับ
แม่ท้องที่เขา2 เดือนแล้วครับตัวท้องเรียบร้อย
ครับพี่น้องครับเบอร์3นี่แม่เพื่อนนี่ท้อง3 เดือนแล้วนะครับเด้อ
2 เดือนครับ
2 เดือน
แม่นครับผม
รับประกันท้อง
ลูกได้3 เดือนกว่า
รับประกันท้องกัน3 เดือน
ประกันท้องครับ
2 เดือนลูก3 เดือนกว่า
2 เดือนครับ แม่นครับผม
สูงหลายไปเลยครับแม่
สูง 126 127นี่แหละครับ
สูงอยู่ประมาณ126ถึง127ลูกในท้องตัวใดเนาะครับ
แม่นครับ ลูกในท้องตัวที่2ครับผม
ตัวที่2โอ้ลูกแรกเพิ่งจะเห็นอยู่เนาะ
ครับผม ลูกแรกครับ
โอ้เครื่องดำล่ามพี่น้อง
เครื่องดำดีครับน้ำนมก็ดี
เครื่องดำล่ามเบิ่งนมนะครับเด้อเบิ่งเล็บ
ครับผม
เอ้างัวกินยาดีสุดโต
กินหาดีเล่มหาดีดีกอดกอดลูกไส้ครับเนี่ย
พูดละ ได้ลูกไส้เอาตัวในท้องนี่มันก็น่าจะเป็นลูกแม่แหละเนาะ
ครับผม แม่นครับน่าจะเป็นลูกแม่ครับผม
นี่ครับในราคาครับ
ในราคาเปิดไว้ที่ 27,000 บาทครับ
27,000 บาทครับ
ครับผม
ได้3โต
ได้3ตัวครับ
เพราะแม่นี่รับประกันทองให้แล้ว2 เดือน
แม่นครับผม
นี่ครับราคา 27,000 บาทนี่พี่น้อง
ครับผม
ได้ห่อ3โต
ครับผม
ลูกไส้นี่ก็เอา ส่วนแม่เพิ่นออกลูกลูกชายก็สิพ่อขายเนาะ
แม่นครับแม่นครับอันนี้ก็สิเป็นงัวไทยบ้านเฮา
เอามันกลัวเป็นงัวไทยเด้อพี่น้องเด้อคมนี่ก็ได้นี่
ครับผม
งัวไทยอีกคมหนึงเป็นตาเลี้ยงอีกคมนึงครับ
ครับผม
เนี่ยผมมักแต่มันกินหญ้านี่ล่ะนี่ครับ
กินหญ้าเลี้ยมหญ้าดีแห้งครับอยู่นี่
หญ้าดีครับ
กินหญ้าเลี้ยมหญ้าดีสุดโตครับไข่แน่
จะเบิ่ง บัดนี้เครื่องดำปื้อๆแม่
ครับผม สำหรับคนงบหน่อยซื้อไปหัวไหล่ไปหน้าครับ
ลูกโพ ในท้องน่าจะเป็นตัวแม่เนาะ
ครับผมครับผม
เบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่แม่สาวครับนี่
เป็นแม่สาว
แม่สาวเคยผ่านเป็นลำปีมาก่อนครับแต่ว่าเศร้าแล้วล่ะ
ปาดไปแดงครับแก
แดงแห้งครับเนื้อหนังดีครับ
บ่แดงให้มันแดดนี่
ครับผม
แสบตาครับเนี่ย
แม่น
คนหางไงลูกพ่อใดเนาะนี่เนาะ
เพิ่นกับผมบ่ได้ใบมาไหมครับ
คนหางไงไงพี่น้องสูงหลายไปเลยครับ
โอ้สิบ่สูง130อยู่เด้อครับ
อยู่วางนี่เนาะ
แม่นครับอยู่ว่างนี่แหละครับ
ประเภทแดงนี่ยกให้เลย
แม่นนี่แหละผู้ใดสามารถเอาไปสายพัฒนาครับ เอาพัฒนาต่อยอด
จั กเดือนจักนั่นแหละครับนี่
งัวตัวนี้สิเขา8 ถึง 9 เดือนแล้วครับ
อยู่วาง8 ถึง 9 เดือน
เข้า แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นนี่พ่อเป็นลำปีมา
ห้อยเป็นลำปีหม่องตีก็คือห้อยเป็นลำปีครับ
เอาครับแม่สาวครับพี่น้องเอาไปคุณไปท่อม
เอาไปขุนไปท่อมครับ
ไปทับเอา
เนื้อหนังดีครับ
สีแดงจึงครึ่ง
ครับผม
ราคาเขาเปิดเวลาเลยครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 27,500 บาทครับ
27,500 บาทครับ
27,500 ครับ ครับผม
เบื้องหน้าเด้อพี่น้อง
ครับเป็นลำปีกับเป็นเศร้ามาแล้วล่ะครับเศร้าแล้ว สำหรับคนที่สามารถเพิ่นผู้รับได้เด้อครับเด้อ สามารถผู้รับได้ครับ
มันบ่ส่งผลฮอดลูกหรอกครับนี่
บ่ส่งผลครับผม
มันท้ายล่ามดี
มันไทยล่ามดีครับ
เครื่องดำโคตรหางาม
แดงขากแดงเนี่ย
เอาครับขันบ่มีตำหนิก็บ่ถือปานนี้หรอกเนาะ
ครับผม แม่นขันบ่มีตำหนิก็บ่ถึกปานนี้
ขันระดับนี้ครับนี่
ครับผม
ย้อนว่ามีตำหนิเพิ่นเลยขายต่ำๆ
มีตำหนิ ครับแต่ว่ากับบ่มีปัญหาต่อการส่งลูกหรอกครับ
บ่ส่งผลไปหาลูกหรอกครับ
แม่นครับ
เห็นหลายแล้วล่ะลูกแม่ลำปีลูกดีๆงาม
ครับผม
27,500
ครับ 27,500 บาทครับ
เบอร์ที่4เนาะแม่นบ่
เบอร์ที่ หาบ่ครับ4คือหา 1ครับผมประมาณเบอร์ที่4ครับผม ครับผม
เบอร์ที่5ครับ
เบอร์ที่5เป็นงวดสาวทองแรกครับ
เป็นงัวสาวทองแรกโอ้ตัวนี้ติดบามันมาหลาย
ครับผม ติดบามันมาอะไรเป็นงัว F1 ครับมีใบเพชรเรียบร้อย
โอ้ตัวนี้เป็นงัว F1
ครับผม
นี่ด้วยครับใบเพชรเพิ่นน่ะ
ครับผม
นี่ พ่อเพิ่นกับรหัสไอ้ CP1 458
ครับผม
F1
ครับผม
นี่ครับ ใบพงใบเพชรให้เรียบร้อยโอ้มีใบยืนยันด้วยครับบัตรเนี่ย
ครับผม
บ่ได้บอกกัน
ทับผสม KF31 ครับ
ซื่อๆครับ พระใบผสมมีบ่ครับ
มีครับผสม KF31 ครับนี่
เบิ่งใบผสมกันพี่น้อง เขียนไว้นี่เลยเนาะ
แม่นครับ
ผสมเมื่อวันที่12 66เนาะ
ครับผม
คลอด19 เมษายน 67ปีหน้าพี่น้อง
ครับ ปีหน้าครับ
ผสมเพิ่นนี่แหละ KF31 ไว้ครับนี่นี่เพิ่นเขียนใส่กระดาษไปเลยนี่แปะแบบนี้ครับนี่
ครับผม ครับผม
เอาละบาดนี้ครับมาเบิ่งบรรทัย
ครับผม เป็นงัวสาวทองแรก
โอ้หนาคักหนาเนี่ย
ครับผม
ข้อขาแข้งเล็บดีแต่ว่าเพิ่นนี่เป็นเสียกได้อพี่น้อง
บ่ท่านได้เป็นเสียครับงัวใส่ขุมมา
ใส่ตะขุมซื้อ
สูง 445พุ่นละครับ
เอา ความสูงนี่น่าจะเห็นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ลำตัวดีแต่ตัวนี้แม่
ลำตัวดีครับสายพัฒนานี่ครับนี่คือกันเลยนี่
ลำตัวดีขาใหญ่
ขาใหญ่ครับ
เหลี่ยมขอทาแน่นๆเลยครับตัวนี้
ครับผม
นี่ครับแม่พันธุ์แม่บอกอีกตรงบรรทายเปิดครับ ตัวนี้บรรทายเปิดออกมา บักเน่าตาเลยครับ
ครับผม
หลังนี่โอ้ตรงงามครับนี่นา บามันติดหลายครับ
บามันหลายครับเป็น F1 แล้ว
เป็นงัว F1 นะครับเด้อเนี่ย
ครับแมนครับ
สีนี่อุ้ยให้พอเอาพอถ้าเบิ่งลูก KF ด้วยครับเด้อ
ถ้าเบิ่งลูก KF เลยครับนี่
นี่
KF31 ครับท้องตัวท้องแล้ว
วัว F1 เอาครับสวยๆงามหนาๆแน่นๆแบบนี้ครับราคาครับ
ครับผม 52,500 บาทครับ
52,500 บาท
ได้สาวได้ F ครับเป็นงัวสาว
ได้ F
ครับผม
ได้เนื้อได้หนัง
แมนครับผม
ได้ KF อีก
ครับได้ KF31 เข้าไปอีกครับ
นี่พี่น้อง แน่นนะ แน่นนะถาวรคือเพิ่นวาน
ครับ
พูดอะ โอ้แน่นครับเด้อตัวนี้งัว
แน่นหนาครับ
แน่นมีบุ่มเลยครับนี่
บ่ยอม
กล้ามเนื้อมีเป็นมัดเป็นมัดเป็นร่อนเลยเพิ่นกล้ามเนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับบรรทายเพิ่นน่ะกล้ามเนื้อ
ครับผม
โอ้ฮะ กะบ่ถือว่าแค่เนาะ
บ่แค่ครับบ่แค่ครับบ่แค่
มันหันจับเสียกแบบนี้เสื้อ
ครับผมเพิ่นใส่ขุม
มันใส่ขุมใส่ปล่อยน้ำมูครับบัดนี้
ปล่อยน้ำมูครับ
พุ่นอ่ะ สวยสวยสวย
ครับผม
โอ้ผู้ใดได้ไปเด้เนาะคือสิคักเนาะ
ครับผมเขาท้าครับเป็นสายพัฒนา
พุ่นอ่ะเล็บปล่อยพญานาคเลยครับบัดนี้
ครับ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 
พูดอ่ะ เบอร์ที่6พี่น้อง
เบอร์ที่6ครับ
เป็นงัวพาลูกบ่ครับจังได
มันเป็นงัวเพิ่นว่าเป็นสาวใหญ่ท้องแรกจังซี่ไหมครับ
โอ้
ครับผม
ว่าแต่ ตัวท้องเอาติ
ครับตัวท้องเรียบร้อยครับผมท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือนครับ
โอ้ แม่บักไงเด้อครับตัวเนี้ย
แม่ใหญ่ครับผม140กว่าครับยาวอาดหลาดปรถไฟครับ
ท้องแรกเครื่องดำปื้อๆครับขอบตาขอบหูหน้าขาดำ
ครับผม ครับ
บือลึงนมชัดเจนดีครับนี่นะย้อนอ่อนต้นครับเปิ่นขาใหญ่
ครับผม
สูงจังได้ก็เห็น145แท้ผมว่า
145แท้ครับนี่
พุ่นน่ะนม
เพิ่
ก็ดี
นนมมีติ่งนมหนึ่งต้มติ่งหนึ่งครับ
ใส่ทางไหนครับ เอาบ่ส่งผลแต่อย่างไหนครับ
บ่ส่งผลต่อการให้ลูกแต่อย่างใดครับ
นมติงก็มีลูกได้คือกัน
นี่แหละให้ลูกงามครับผม
พุ่นน่ะหนาเบิ่งหนาครับ กินยาดีสุโต
กินหญ้าดีแห้งครับ
ว้าโถตะทับดิ
ครับ
โถตะท้อง
หัวตะทองครับได้4 เดือน
ได้4 เดือน
ครับผมประกันทองแล้ว
รุ่นแค่เพศท้องอีหยังครับนี่ท่าน
อันบ่ได้ใบมากครับผม
บ่มีใบ
บ่มีใบมากครับ
ท้องพอบานๆรถเนาะ
แม่นครับผม
เนี่ยครับ
ท้องแล้วครับ
เอาเบิ่งตามเนื้อตามหนังตามโตตามสีได้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
ราคาครับ
47,000 บาทครับ
47,000
47,000 ต่อรองได้ส่งฟรี100 กิโลครับผม ครับ
47,000 พี่น้องก็สามารถต่อรองได้อีกอยู่
ต่อรองได้อีกครับผม
100 กิโลแรกฟรี
100 กิโลฟรีครับผม
หลังไปหันคิดเงินครับ
ครับผม
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันค่าขนส่งครับผม
เอาส่งธรรมดานะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องลงทุนต้องใครใส่น้ำมันใส่ค่า มีค่าใช้จ่ายหมด
ครับผม
ก็ถือว่าเลี่ยมตัวเขาท่าเลยเนาะ
เยี่ยมตัวเขาท่าครับขันอ้วนขันเต็มใหญ่มานี่โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยครับ
โอ้ตัวสำนีก็พอแห้งอยู่นี่
ขันออกลูกมาหนึ่งลูกตัวหนึ่งลูกตัวที่สองนี่โอ้ยม้วนหลุมขุมเลยครับแบบนี้
ตัวสำนีก็พอแห้งพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งว่ากินหญ้าแซ่บ
หัวกินหญ้าดีครับเลี้ยมหญ้าดีสุดตัว
เป็นตากินแซ่บสุดโตสุดโต ได้ไปบ่ต้องไปกังวลเด้อครับว่ากูสิเกี่ยวหญ้าอันนี้มาให้มันกินสิกินบ่นอบ่ต้องไปว่าครับ
บ่ต้องไปกังวลแม่น
กินเรียบวุ้นเลยเพิ่นนี่พุ่นน่ะ
อยู่นี่บ่มีหัวอาหารครับมีแต่หญ้าล้วนๆ
หญ้าล้วนๆ
หญ้าล้วนๆครับผม
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติแท้ๆของแท้ครับธรรมชาติล้วนๆครับผม
พี่น้องเอาไปก็ต้องธรรมชาติอีก
แม่นครับ
นี่แหละครับมันจะค่อยเลี้ยงดีเลี้ยงได้
เขาต้องคอยการันตีว่างัวอยู่นี่ก็คือ บ่มีหัวอาหารให้กินหญ้าได้ผู้เลี้ยงต่อก็จะเลี้ยงง่ายครับผม
ครับ ครับผม
ครับผมครับผม
เบอร์7
เบอร์7ครับ
แม่ลูกลูกผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ โอ้เฮ้ยส้นไอ้น้องเฮียงล่ะ
<laughs> เขาส้น จนปี
ครับผม
บ่สนใจเลยวะ นี่บ่แม่เพิ่น
นั่นแหละครับแม่เพิ่นเป็นหัวโล้นธรรมชาติครับ
โอ้โดนธรรมชาติปะโถพี่น้องอ้าวมาพอง้อหัวโลนหัวโลนธรรมชาติโลเด้อครับบานนี่ครับนี่
ครับ
ลูกเพิ่นมันลูกใดเพิ่นน้อนี่เนาะ
ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่หนึ่งก็ไปเป็นตัวแม่ครับพุ่นครับแม่สาวพุ่นแม่ลูกตัวที่หนึ่งเอ่ยพุ่น
ใส่ เอาลูกแม่เพิ่นก็อยู่นี่ติ
อยู่นี่ครับผมเป็นงัวคั่วเลย
งัวขั้วเอาจะค่อยเบิ่งเนาะ
แม่น แม่นครับ
เบอร์ที่7
เบอร์ที่7ครับ
เอาผมสิบอกเบิ่งนะครับลูกแม่เบอร์ที่7นะครับเด้อ
ครับผม
อันนี้ลูกตัวที่2เพิ่นนี่
ครับผมตัวที่แรกเป็นตัวแม่
ตัวแดงตัวแม่
นี่ครับบักผู้น้อยนี่เป็นตัวที่สอง
โอ้แน่นดีตัวนี้
ผู้น้อยนี่ตัวที่สองครับ
ให้ลูกแน่นจ้อก็ดีเพิ่นแล้วเบิ่งพี่น้อง
ครับผม
เบิ่ง <laughs> ให้ลูกแน่นดีแท้เนาะเพิ่นนี่เนาะ
ครับเดี๋ยวไล่ไปยุ่น้ำกันก็ได้ครับผม
นี่ ไป นี่ครับเบอร์7แม่ลูกหัวโล้นธรรมชาติด้วยครับแม่เพิ่น
แม่ครับแม่โลนธรรมชาติครับ
นมดีนมดี
นมดีครับนมดี
นมดี เอา
ครับ
คอแข้งขาดี
สูงกับ 400เกือบชน40พุ่นแล้วครับ
ความสูง
30กว่า
30กว่าอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
นี่คือความสูงครับลูกตัวที่2เพิ่นเด้อครับนี่
แม่นครับ หัวโลนธรรมชาติ
เบอร์ที่7ครับราคาครับ
ครับผม 29,500 บาทครับ
29,500 บาท
แม่น 29,500 ครับ
นี่นะครับเด้อนี่แม่ลูกลูกผู้ลูกแขนดีดีมึง
ครับผมกินหญ้าเล่มหญ้าดีดี
มันคุ้มกินหนา
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็เป็นงัวไทยอีกคือกันเนาะ
งัวไทยคือกันครับแต่ว่าก็จะสูงขึ้นมาแน่จักหน่อย
งัวไทยงัวไทย
137 38แล้ว
ครับ
ครับผม ครับผม
ครับเบอร์ที่8
ครับผมเบอร์8ครับ
เป็นงัวบ้าน
งัวม่านครับ ท้องแล้ว6 เดือน
เครื่องอม สูงส่ำใดเนาะครับนี่สูง
โอ้ 140กว่าครับผม
40นี่เห็นเลย
เห็นเลยครับผม
โอ้ขาใหญ่เด้อครับเด้อ
แข้งขาใหญ่ครับ
ตัวนี้ขาใหญ่บ่นี่สายเบิ่งสายน้ำนมเพิ่นไป สายน้ำนมยาวอดลาดเด้โพนๆจักหน่อยครับ
ครับผม
หัวนี่ลูกแรกกันวะนี่
จะเป็นลูกสองครับผม
ลูกสองติ
ลูกที่สองครับผม
เบิ่งนมพ่อดูแล้วเนาะ
ห้อยดูดแล้วแมนครับ
ลูกสองแต่ว่าหัวโล้นเด้
หัวโล้นครับหัวโล้นครับ
เขาคือ จะนาสิบ่ปรุงอีกดอกเนาะ
เขาว่าโป้งอีกครับเขาว่าโป้งเป็นงัวเขาซ้ำนี่เองเขาตู่
เขาซ้ำนี่
แมนครับ
นมก็สวยๆเรื่อยๆอยู่ครับนี่
คันลูกถ้าพ่อหัวโล้นนี่นาสิหัวโล้นไปนั่งพอเลย
ออกสีแดงพอดีพอดี
ครับ
บ่แดงคักปานใด
ครับผม
ลำตัวยาวเด้อครับมันยืนขึ้นพูนน่ะ
พูดแล้วครับแม่นครับ
ลำตัวยาว
โพนดี
อาดลาดโพนดีดี
ครับผม
ขาใหญ่แท้ครับงัวตัวนี้ขาใหญ่
ขาใหญ่ครับผม
ลูกกับพ่อได้ก่อ
อันบ่มีใบครับผม
ลูกบนบ้านเนาะ
ครับลูกบ้านท้อง6 เดือนแล้ว
รับประกันทองกันอยู่ที่
รับประกันท้องที่6 เดือน
6 เดือนนะครับเด้อ
ครับผม
เอา คือหมายเบิ่งขางเนี่ย <laughs> สิย่างว่าเบิ่งขางหันตนาให้เพิ่นนี่
ครับผม
นี่ รับประกันทองอยู่ที่6 เดือนโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้
6 เดือนตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
ลูกนี่เป็นตาใหญ่อยู่เนาะ
ครับผม
ข่าวดีบ้านเฮาเอิ้นว่าข่าวดีเนาะ
ข่าวดีครับข่าวดี
ข่าวดีนี่ครับนี่ ครับเบอร์ที่ได้ก็ครับนี่ไหม8ดิ
วันที่8ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 36,500 บาทครับ
36,500 บาท
ครับผม
โอ้ยเพิ่นก็กินหญ้าเมื่อดอกนี้เนาะ
ครับผม
วนหากินหญ้าเลยครับเด้อนี่พูดน่ะ พูน
รัดไว้ซะก่อนก่อน
ครับนี่ โอ้แม่นี่ข่าวดีเลยครับเด้อข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่ข่าวดีครับ
ขาดูง่ายพุ่นนะครับนี่
36,500 บาทต่อรองได้ครับ
นี่ครับราคานี่เอาต่อมาพี่น้อง
เบอร์8ครับ
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์9ครับ
โอ้
เบอร์9เบอร์9สีเหยียบเสียเจ้าของตี
เหยียบเขาเรียบเจ้าของ
โอ้ยยังไงล่ะปวดให้มันในเบียง โอ้ตัวงามตัวดีเนื้อหนังดีตัวนี้ไหมเบอร์9ไหม
ครับผม
เบอร์9นี่เป็นลูกสาวของเบอร์7เป็นบ่
เบอร์7ครับ
เอานี่ครับ
เป็นลูกตัวแรกของเบอร์7
นี่ครับลูกตัวแรกของเบอร์7นะ ออกบ่เนาะเนาะยังสิออกล่ะ คือเบิ่งสีรถ
เบิ้งสิครับ
<laughs> มันเหยียบเสียเข่าเล็บเลยพี่น้องนี่ไหม แต่ว่าเนื้อหนังดีด้วยเนาะ งัวสาว
ครับเนื้อหนังดีครับเป็นงัวสาวครับ
ก็น่าจะแรกนี่แล้วบ่เหลือทับแท้
ครับสิได้ทับเป็นลูกสาวของเบอร์7นั่นแหละครับ
นี่แหละครับลูกสาวเบอร์7นะ
ครับหัวกับล้นคือกัน
รถคือแม่
แม่หัวล้นคือแม่เลยครับ
เด็กกรรมพันธุ์แม่มาเลยเนาะ
ได้กลับมาพันแม่มาเลย
สูงนี่103กว่าอยู่เนาะ
แม่นครับประมาณนะครับ
โอ้ย
โซนเข้าให้แล้ว
เสียกไปเขาเล็บเพิ่นเลยพี่น้อง
เสียเขาเรียบก็ได้เบิ้งให้บ่งามซ้ำโอ้
ดึงมึงดึงมึงเอาดึงออกมึง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มันก็บ่ได้แค่ดอกเนาะ
มันบ่แค่มันบ่แค่ครับ
โอ้ยไปเขาเล็บมึงสั่นไปแล่นเบิ่งบ่เนี่ย
โอเค ครับผมโอเค
เอาปล่อยเพิ่นยืนเบิ่งบ่เนี่ย
โอเคครับ
อ้าวนี่แหละพี่น้องยืนว่าเต็มหัวโล้นได้แม่
หัวโล้นได้แม่ครับ
โอ้พี่น้องแม่หัวโล้นก็โล้นน้ำแม่
แม่หัวโล้นกับโล้นน้ำกัน
แม่ใช่ล่ะ
พูนครับแม่ไปแล้วครับลูกน้องไส้ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วกับน้องไส้
ครับผม
แม่เพิ่นเอา ทองม่ามทับหลุดเนาะ
แม่นครับอันนี้เป็นง้อฝูงได้ง้อฝูงมาพอมันเป็นสีขาวสีเทาครับเดี๋ยวได้เป็นสีนี้ครับผม
บัดนี้ราคาได้ครับนี่
ราคา 20,000 บาทครับ
20,000เพียงนี่ติ
20,000 เพียงๆครับ
อ้าวครับพี่น้อง20,000เพียงตัวรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
นี่20,000 บาทโอ้
ครับผม 20,000 บาทครับ
หัวโล้นมักตะมองหัวโล้นธรรมชาติเนี่ย
หัวโลนธรรมชาติครับผม
ลำตัวกับเนื้อโอ้ดีพอนี่ดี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 
ครับผม งัวแม่สาวหน่อยครับ
ดี งามครับงามเป็นตาเลี้ยงผู้ทุนหน่อยเนาะ
ครับผม ครับสำหรับผู้ทุนหน่อยครับ ครับ
ครับพี่น้องครับเบอร์10ก็อยู่ติดๆกันกับเบอร์9นี่ละ
ครับผม
อันนี้ก็หัวโล้นแต่งไว้แล้วว่ะ
หัวโลน
แต่งเนาะ
แต่งอยู่หรอครับ
อันนี้ห้อยเพิ่นแต่งห้อยแต่น้อยไม่ได้ครับนี่
ครับผม
เป็นงัวแม่ลูกบ่ครับเบอร์10นี่
แม่ลูกลูกผูครับผม
เอาละพี่น้องครับบัดนี้แม่ลูกลูกผู้เด้อครับเด้อเบอร์10นี่
ครับ
แม่ออกสีแดงมาแล้วเนาะ
แม่สีแดงนี่แหละครับนี่ลูกไส้เพิ่น
นี่ลูกไส้ก็แดงคือกัน นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งด้านนี้ย้อนแสงจักหน่อย
ครับผม
เอางูคุณดีตัวนี้
งัวขุนอยู่ครับงัวขุนดี
นี่พี่น้องเบอร์10อ่ะแม่ลูกลูกผู้ลูกตัวใดเพิ่นครับตัวนี้
ลูกตัวที่แรกครับผม
ลูกตัวที่แรกเลย
ครับผม
ตัวถือว่าได้สดเนาะ
ได้สดครับ
เนี่ยครับลูกสูบ
อันมันจอยซื้อมันก็เลยคือนั่นลูกชายมันกินนมหลาย ใครมันอ้วนมากนี่เป็นง่วงงามเลยครับง่วงแม่นี่
น้ำเลี้ยงบ่ถึง
แม่น้ำเลี้ยงบ่ถึง
แต่ว่าเลี้ยมสวย
เลี้ยมสวยครับเลี้ยมสวย
ไปคุณไปตึงๆนี่มาเลยเนาะราคาเนาะ
แม่นครับได้สดเนี่ย ให้ลูกก็งาม
ถือว่าเลี้ยมดีได้ไหมนี่
เลี้ยมดีครับเลี้ยมดีครับ
โอท่า
สำหรับสายพัฒนากินหญ้าดีดี
เนี่ย
ลูกมันกินนมหลายมันก็เลยกินหญ้าดีหลาย เลี้ยมหญ้ากินหญ้าดีครับ
นี่คือเบอร์10นะครับเนาะ
เบอร์ที่10ครับผม
ความสูงน่าจะ4
104อยู่ครับ
วางนี่เนาะ
แมนครับผมเอาดีละไว้เพิ่นเบิ่งในหลายเอ้ย
ราคาเด็บบัดนี้
ราคา 37,500 บาทครับ
37,500 บาท
37,500ครับต่อรองได้ครับผม
นี่พี่น้องนม
ครับผม
เปิ้นขาใหญ่ดี
ครับผม
ตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึง
ตกน้ำเลี้ยงน้อยนึงครับเป็นง้อลูกแรกได้ครับนี่ ครับผม
ครับบาดนี้ มาเบิ่งชุดต่อมานี่ เบอร์ที่11เนาะ
เบอร์ที่11ครับ11 12ครับ
เบอร์11เบอร์12
ครับผม
ซื้อ2ได้
ซื้อ2ได้4ครับผม
ขายใช้กันเลยบ่ครับ
ขายสั้นกันก็ได้ครับ
เอาขายใช้กันได้ขายแยกก็ได้
ครับผม
นี่นะครับเด้อเบอร์11ตัวนี้
เบอร์11ตัวนี้ครับผม
ท้องเดือน
ท้องแล้ว7เดือนครับ
ท้องรับประกัน7เดือน
รับประกัน7เดือนครับผม
ความสูงครับ
ความสูงประมาณ128 29ครับ
ความสูงอยู่วาง128 29งัวไทยมันเท่าเด้อครับ
งัวไทยบ้านเฮาครับ
เขางอบ
แมนครับผม
ออกสีมุมุมุย
ครับผม
นี่ครับลูกในท้องตัวใดเพิ่นบุ่นนี่
อันนี้เฮากับบ่ฮู้ไหมครับงัวไทย
บ่ฮู้กันเนาะเบิ่ง
ครับผมเบิ่งยากงัวไทยครับสำหรับคนงบหน่อยครับนี่กินหญ้าดีดีปล่อยบดมือกับบ่ไปไส
เบอร์11
เบอร์11ครับ
ราคาครับ
ราคา 16,500 บาทครับ
นี่
ท้องแล้ว7เดือนครับ
ท้อง7เดือน
แม่นครับ
อ๋อครับพูดว่าของราคาถึงด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
จัดให้ครับจัดให้
จัดให้ครับนี่แหละคือโปรโมชั่นมาแล้วครับแม่ท้องครับ
บานี้มาเบอร์10
เบอร์12ครับ
เบอร์12ใหญ่กว่าเบอร์11
ใหญ่กว่าเบอร์11อ่างใหญ่กว่าจักน้อยครับ
งัวไทยอีกคือกัน
ครับอันนี้ท้อง6เดือนครับ
อันนี้ก็ท้อง6เดือน
ท้อง6เดือนครับผม
นี่ โอ้เขาสีออกทั้งหนาเลยครับ
กินหญ้าดีดี
โพ่นดีโพ่นดี
โพ่นดีครับ
รัดไปจักน้อยครับ เครื่องดำตัวนี้
เครื่องดำท้องแล้ว6เดือนเข้า7เดือนแล้วครับ
ลูกที่ใดกับบ่ฮู้
ครับผม
เบอร์ที่12
เบอร์ที่12ครับผม
ท้องเรียบร้อยประกันท้องสูงกับประมาณ130เห็น
ท้อง ครับผม
130ขึ้นเห็นแท้เนาะ
ครับผม
ราคาครับบัด
ราคา 17,000 บาทครับ
10,000
7,000 บาทครับ
อีก 7,000
16,000 16,000กับ 17,000ครับ
16,000
ถ้าที่ยกคันที่
ยกไป
คันที่ยกคู่ผมลดให้ได้ครับ
ยกลดได้หลาย
ลดได้หลายครับ
พอไปส่งหม่องเดียวกัน
ครับแม่นไปหม่องเดียวกันครับผม
มันลดต้นทุนลงนะครับน้องพี่น้อง
ลดต้นทุนการขนส่งลงครับ
พี่น้องเหมาไปหมดนี่
ซื้อ2ได้4ครับเนี่ยสำหรับคนงบหน่อยเด้อครับเด้อ
4ตัว
ครับผม
สำหรับคนงบน้อย
สำหรับคนงบน้อย
เบิ่งมาตั้งตัวที่แรกฮอดตัวสุดท้ายนี่
ครับ
มักเบอร์ใด
มักเบอร์ใดก็สามารถโทรติดต่อได้ครับสอบถาม
โทรสอบถามติดต่อได้
ครับผม
หรือ หมอไปเหมือนกันเลยครับ
ครับ
สำหรับผู้เฮ็ดคอกแล้วๆเฮ็ดฟาร์มแล้วๆ
ครับผมแม่นครับผม
อยากเอาไปเขาในฟาร์มนี่ครับราคาบ่แพงนี่
ราคาบ่แพงครับเอาไป
100,000ได้เป็น10ตัว20ตัวตัวนี้
<laughs> อีหลีครับผม
หมูเนี่ย ให้ว่ารถคอกพี่น้องเรียกไว้อีก10
แม่นครับ
20ปีโอ้ย สัวหอดปั๊มนี่ ล้นคอกอาญะ มื้อนี้มีอยู่ทั้งหมด12บ่ครับ
12เบอร์ครับผม
12เบอร์อ้าวครับ
12 เบอร์ครับ
พี่น้อง
คันจากได้งัวขั้วสามแม่ลูกนั่นก็โทรมาสอบถามติดต่อผมได้ครับนี่แม่ลูกหัวโลนธรรมชาติเดือดเลยทั้งสาม
แม่ลูกหัวโล้นลูกสาวใหญ่เพิ่นก็หัวโล้นน่ะ
ลูกสาวใหญ่กับหัวโลนแม่กับหัวโลนน้องชายเพิ่นก็ออกมาแล้วอีกจักน้อยก็ได้ทับตัวต่อไปอีกครับ ก็อยู่นี่ก็คือรับประกันว่างัวกินหญ้าเลี้ยมหญ้าดีทุกโตครับผมบ่มีกะหิหญ้าครับ กินหญ้าเลี้ยมหญ้าดีบ่มีหัวอาหารแน่นอน100%ครับผม
ครับนี่
ครับผม
เบิ้งพี่น้องนี่ เลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติเลยครับ
พี่น้องเอาไปกับสู่ธรรมชาติที่กัน
ครับผมสู่ธรรมชาติเหมือนกันครับสบายใจได้ว่าเอาไปแล้วคู่ต้นงัวสิกินหญ้าเป็นบ่ล่ะครับกินหญ้าเป็นบ่อยู่นี่คือเฮาเฮ็ดให้เห็นเลยว่างัวอยู่นี่บ่มีหัวอาหารครับ ครับประกันทุกอย่างทุกแนวครับ 1 เดือนเต็ม
บ้าน พี่น้องเดินทางถ่ายสุดสุดท้ายท้ายสุดครับบ้านอะไรอีกบ่
ครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณครับระยะเวลาเป็นหลาย2 ปี 3 ปีที่แฟนคลับ FC ติดตามช่องอนันต์ออนทัวร์แล้วก็ติดตามแบบว่าฟาร์มของครูต้นนะครับเด้อก็ ขอบคุณหลายๆครับมีหยังอยากข้อมูลว่าบ่ชัด บ่ดีก็สามารถ add ไลน์ในเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้ครับ ครับผม
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปพี่น้องครับวันนี้ผมอนันต์โทคุณต้นสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ